วันนี้ผมก็อยู่ที่หาดแสงจันทร์นะครับ อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ จะให้ดูบรรยากาศด้านหน้านี้จะเป็นชายทะเลนะครับ ก็วันนี้ก็มาเที่ยวกับครอบครัวนะครับ เตรียมครกเตรียมสากนะครับ มาตำส้มตำกินชายทะเลนะครับ ก็จะเตรียมโต๊ะนะครับ มาตั้งเก้าอี้มาพร้อมนะครับ เพื่อที่จะนั่งชายหาดนะครับอันนี้เราก็เตรียมมะกอ เตรียมพริก เตรียมเครื่องปรุงมาทุกอย่างนะครับ นี่ทำการตำพริกก่อนนะครับตำเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผมเป็นมือตำเลยเฉพาะเลยครับผม วันนี้ก็จะมาตำส้มแซ่บๆให้กินนะครับผม นี่ครับทำการ ตำพริกเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ เครื่องปรุงลงไปนะครับ ก็จะใส่ น้ำปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลยนี่จะเป็น ใช้เป็นยี่ห้อเดียวเลยนะครับ ผมน้ำปลาร้ายี่ห้อนี้จะอร่อยมากนะครับ ผม นี่ครับ ทำการเขย่าขวดกันนะครับ ผม เสร็จแล้วทำการเทลงไปนะครับ ผมนี่ ครับลังเลอยู่นะครับอ่ะเทหมดขวดนะครับผม ครับทำการคนเลคนเลนะครับ ผมเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับมะนาว มะเขือเทศนะครับ ผมมีมะกอกอะไรด้วยหลายอย่างนะครับ ผม ทำการปรุงเครื่องก่อนนะครับ เพื่อเพื่อที่ให้ได้รสชาติที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่มะกอกทีหลังนะครับ นี่เป็นน้ำตาลนะครับผม พอดีแฟนชอบกินหวานนิดหน่อยก็เลยใส่เยอะๆหน่อยครับ ทำตามใจคนกินนะครับผม ใส่น้ำปลาหน่อยนึงนี่เป็นน้ำปลาแท้นะครับผม น้ำปลาแท้นะครับ ทำการคนเลคนเลนะครับผมใส่มะนาวลงไป ใส่ไปทั้งเปลือกทั้งลูกนะครับผม ใส่มะนาวลงไปแล้วนะครับผมนี่ทำการคนเลนะครับผม คนไปเรื่อยนะครับผมให้มันเข้ากันก่อนนะครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการชิมก่อนนะครับผม ชิมรสชาติก่อนว่าขาดอะไรมั่งแล้วเราก็เติมอีก ยังไม่ได้รสชาติ ต้องใส่อะไรเพิ่มอีกเนาะ หาอยู่ครับผม หาผงชูรสนะครับผม ไม่ใช่ผงชูรส <laughs> อันนี้เป็นน้ำตาล <laughs> แฟนใส่น้ำตาลลงไปอีกครับผมใส่น้ำตาลลงไปอีกครับผงชูรสไม่ได้ใส่เลยครับผมนี่ครกนี้ไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยนะครับผม ทำการใส่มะกอกลงไป ใส่มะกอกลงไปแล้วนะครับ ทำการโขลก คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมเพื่อที่จะ ให้ได้รสชาติที่เราต้องการนะครับผม นี่ครับก็คือตำกินเองแบบง่ายๆนะครับผม ตำกินเองนะครับเราชอบรสชาติไหนเราก็ปรุงรสเอานะครับแซ่บแบบไหนจะเผ็ดแบบไหนจะรสแบบไหนนะครับนี่ทำการชิมก่อนนะครับ ก็น่าจะได้นะครับผมนี่สุดยอดเลยครับผม ตำส้มแซ่บๆนะครับนี่ทำการเทใส่จานนะครับนี่ดูสีสันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ตอนเทเนี่ยเสียวจานร่วงมากเลย นี่ดูสีสันน่ากินมากนะครับผมนี่ครับผม ยอดของความอร่อยนะครับผมก็คือเราตามกินเองเนี่ยยังไงเราก็อร่อยอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับผมทำการชิมเล็กน้อยนะครับว่าใช้ได้ไหมครับผมพอเปิดร้านได้หรือเปล่าเนาะ นี่ครับผมทำการชิมหน่อย น้ำลายไหลนะครับผม นี่ครับผมโอ้ใช้ได้อร่อยสุดยอด นี่ครับยกนิ้วให้เลยครับผม นี่ครับชมตัวเองหน่อยครับ